สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่บ้านดาวนำโชคนะคะกับอาจารย์ต่ายหมอดูตาทิพย์ค่ะจะกลับเจ้าเดิมมาแล้วจ้านะคะก็ขอให้ทุกคนรวยๆเฮงๆเหมือนเดิมนะคะก็ต้องดีใจกับสมาชิกหลายท่านที่รวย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  <laughs> ไม่รู้จะรวยเป็นถึงไหนเนาะโดยเฉพาะกับราศีไหนจะจับเงินล้านนะคะก็จะมีสมาชิกที่ถูกกับราศีไหนก็คือช่วงของราศีธนูได้ให้อาจารย์ได้ให้เก้าสี่ไปค่ะได้รวยๆกันแต่ก่อนอื่นแนะนำตัวเองก่อนดีกว่าสำหรับสมาชิกใหม่ๆที่เพิ่งเข้ามาและยังไม่รู้จักอาจารย์ต่ายอาจารย์ต่ายเป็นอาจารย์สอนอยู่ที่ชมรมโหราโพธิญาณเป็นชมรมสอนว่าด้วยเกี่ยวกับวิชายิปซีถรหัสเจ็ดตัวเก้าฐานรายมือโง่เฮงนะคะก็ขอให้ทุกคนรวยๆค่ะแล้วก็วิชาที่ไม่พูดไม่ได้ก็คือวิชาดาวนำโชคเป็นวิชาที่ว่าด้วยเกี่ยวกับศาสตร์ของการเอาดวงดาววันที่จรเข้ามาเอามาบวกลบคูณหาร <laughs> เอามาคำนวณออกมาเป็นตัวเลขนะคะก็จะได้สูตรของมันออกมาไม่ใช่เป็นหลักของการเอาหลักแสนหลักหมื่นหลักร้อยอะไรมาพูดไม่ใช่ของเราเป็นการเอาดวงดาววันที่จรมานะคะส่งผลกำลังให้กับวันนั้นได้อย่างไรแล้วเลขตัวไหนที่น่าจะมาลองดูค่ะนะคะเผื่อเป็นกำลังใจให้กับทุกคนได้เนาะสามารถติดต่ออาจารย์ต่ายที่หมายเลขนี้ได้นะคะศูนย์ แปด หนึ่ง ห้า เก้า หนึ่ง ห้า เก้า แปด เจ็ด ศูนย์ แปด หนึ่ง ห้า เก้า หนึ่ง ห้า เก้า แปด เจ็ด สามารถ เป็นทั้งเบอร์โทรและ ไอ ดี ไลน์ ไม่ว่าจะเรียนจะ เข้า วี พี จะร่วมทำบุญหรืออะไรก็ตามก็สามารถทักเข้ามาได้นะคะประมาณนี้อ่าแล้วก็มาโชว์ผลงานกันก่อนดีกว่าสำหรับสมาชิกใหม่ๆเนอะจะได้อืม เชื่อถือได้ไหมเนาะอะไรอย่างเงี้ยนะคะประมาณนั้นอ่ะเรามาดูผลงานของทักษะไหน ทักษะพารวยนะคะวันนี้อยู่ที่วันพุธค่ะสี่เก้าเก้าสี่และราศีวันศุกร์ค่ะหกศูนย์ศูนย์หกนั่นเองค่ะนี่นะคะโอเค เนาะเอ่อสำหรับหวยลาวหวยอะไรก็สามารถดูในตรงนี้ได้นะคะออกเหมือนกันค่ะนะคะแล้วก็ เลขเด็ดตาทิพย์ค่ะไม่พูดไม่ได้คนถามเยอะ <laughs> นะคะงวดนี้ค่ะเก้าอะไร เก้าสี่ตัวแรกเลยค่ะก็หลายคนรวยรวยรวยมาเยอะแยะมากมายแก่กองเลยนะเก้าสี่นะคะสามตัวล่างค่ะสามแปดแปดแล้วก็สามตัวล่างอีกตัวหนึ่งค่ะ อ่าเจ็ด อ่าหนึ่งเจ็ดสามหนึ่งเจ็ดสามนะคะประมาณนั้นก็รวยกันทุกคนเลยเนาะนะคะโชคดีวันนี้ถ้าทางจะรวยกันเยอะค่ะเพราะคนร่วมบุญกันมาเข้ามาเยอะเพราะว่าอาจารย์จะมีกฐินนะคะที่จะจัดขึ้นที่วัดเขากวดกับที่วัดระฆังด้วยถ้าใครอยากร่วมบุญก็ขอเชิญนะคะวัดระฆังก็ร่วมสร้าง หอระฆังนะคะกำลังกำลังทำกันอยู่ค่ะแต่ยังไม่เรียบร้อยเพราะมัน <laughs> ต้องระดมเงินมหาศาลเข้ามากันเนาะแล้วก็ที่วัดเขากวดค่ะกำลังจะสร้างหลวงปู่ทวดซึ่งมันก็ต้องใช้เงินมหาศาลเหมือนกันเพราะสูงมากๆเลยนะคะแล้วก็หัวใจ ตอนนี้กำลังจะหล่อหัวใจหลวงปู่ทวดกันนะคะเนาะใครอยากร่วมบุญก็เชิญค่ะหัวใจลูกหนึ่งเนี่ยสองหมื่นสำหรับ คณะกรรมการนะคะประมาณนั้น ใครอยากร่วมบุญก็ขอเชิญนะคะยินดีดีใจเต็มใจค่ะ <laughs> นะคะประมาณนั้นแล้วก็ เลขของพ่วงเพชรค่ะนะคะงวดนี้สี่อะไรสี่เก้าตัวแรกเหมือนกันค่ะ <laughs> สี่เก้าเต็มเต็มเหมือนกันนะคะใครอยากทำทำอ่าให้ค่าขนมน้องพ่วงเพชรก็เชิญได้นะคะอ่านะคะประมาณนั้น แล้วก็เลขดับร่างค่ะเลขดับร่างนะคะงวดของวันที่หนึ่งกันยายนงวดนี้ออกเก้าสี่ค่ะตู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  อาจารย์ลูกเล่นเยอะจังเปล่าหรอกค่ะเล่นขำๆนะคะประมาณนี้เนาะก็ดับร่างของเราเอาอยู่เอาอยู่อีกแล้วนะคะประมาณนั้นเลยเนาะให้รวยๆเป็นแนวทางในการเลือกซื้อลอตเตอรี่เนาะเพราะว่าบางทีเลข เราคิดจะเล่นเลขเนี้ยแต่พออาจารย์อั้นบอกว่าดับนะก็เล่นเบาๆแล้วกันเราจะได้ไม่ต้องไปโหมนะคะส่วนเลขดับบนค่ะนะคะอ่า ออกศูนย์หกเนาะเรามาดูกันศูนย์ตู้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  ตู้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 นั่นเลขดับละอ่ะดับบนของเราก็ยังเอาอยู่ของเรามันต้องทุกคลิปทุกคลิปทุกคลิปค่ะชัวร์ รวย แน่นอนของเราไม่รวยไม่เลิกนะคะอ่ะนะคะประมาณนี้เนาะสำหรับวันนี้ออกอะไรก็ตามคลิปถอยหลังกลับไปได้ดูได้เลยค่ะว่าเราให้เลขอะไรเนาะวันนี้มาดูที่ราศีไหนจะจับเงินล้านกันนะคะราศีเมษค่ะอาจารย์ได้ไพ่ของชาริออตเขาบอกว่าช่วงนี้คนราศีเมษจะมีเกณฑ์ของการเดินทางไกลนะคะมีมีการทำงานหลายหน้าที่ได้ไหมได้นะคะรับภาระเหนื่อยหนักน้อยไหมได้นะคะและโดยเฉพาะอย่างยิ่งค่ะช่วงนี้เรื่องของความรักอาจจะไม่ค่อยสมบูรณ์นะอาจจะคุยกันไม่ค่อยลงตัวกันดีว่างั้นเลยเนาะกับหมายเลขเก้าหกค่ะนะคะต่อไปค่ะราศี พฤษภนะคะได้ไพ่ของเอ็มเพสนะคะเขาเรียกว่าแม่ไม้ทรงเครื่องส่งผลให้เจ้าชะตาเป็นคนที่อุดมสมบูรณ์พรั่งพร้อมร่ำรวยรวยมหาศาลนั่งกินนอนกินโอ้ยรวยอะไรขนาดนั้นนะคะกับหมายเลขสี่สิบค่ะนะคะอ่าประมาณนี้เลยเนาะคนราศีมิถุนค่ะช่วงนี้ได้ไพ่ของเขาว่าจัสเมนก็บอกว่าช่วงนี้ให้หมั่นเพียรพยายามทำบุญให้เยอะขึ้นนะสวดมนต์ไหว้พระให้มากขึ้นศีลทานภาวนาให้มากๆนะคะคุณก็จะผ่านพ้นวิกฤตปัญหาต่างๆที่รุมเร้าเข้ามาให้มันเบาบางลงนะคะกับโชคลาภห้าหนึ่งค่ะนะคะหมายเลขของเอ่อกรกฎนะคะหมายเลขก็คือเดวิลค่ะเป็นไพ่แห่งการที่ช่วงนี้อาจจะมีเรื่อง บอกใครไม่ได้เรื่องปิดบังซ่อนเร้นได้ไม่ได้ แต่ถามเรื่องของโชคลาภการเสี่ยงโชคถือว่าโดดเด่นมากๆนะคะประมาณว่าเดินสายใต้ไว้แล้วจะดีมากๆเลยค่ะนะคะกับหมายเลขสองสี่ค่ะต่อไปค่ะคนราศีสิงห์นะคะได้ไพ่เดทเนาะอ๋ออาจารย์ลืมเล่าข่าวค่ะว่าอุ้ย เอ่อเมื่องวดที่แล้วเนี่ยราศีกรกฎได้ไพ่เดทเนาะ จะสูญเสียเขาจะสูญเสียของรักนะคะปรากฏว่าแมวแมวอันเป็นที่รักของพวกเราสามคนแม่ลูกเนาะเกิดเดสโมเล่ <laughs> เป็นโรคไตนะคะก็จากไปเนาะก็มีการทำพิธี งานศพให้นะคะแล้วก็ได้ไปเกิดใหม่เรียบร้อยนะคะแต่เป็นแมวที่ฉลาดขอมืออืมนะคะเป็นตาแมวตาสองสีด้วยน่ารักมากๆเลยก็จากไปนะคะดังนั้นวันนี้ของคนราศีสิงห์ก็ต้องระมัดระวังนะคะการเสียสูญเสียของรักนะคะการ ความรักที่อาจจะไม่ได้สมหวังนะก็ได้เช่นเดียวกันนะคะหมั่นเพียรพยายามสวดมนต์ไหว้พระให้มากๆวิงวอนขอสิ่งศักดิ์สิทธิ์เยอะๆแล้วเขาจะช่วยเหลือคุณได้ค่ะนะคะกับหมายเลขหนึ่งสี่ค่ะต่อไปค่ะราศีกันค่ะได้ไพ่ The Sun เขาบอกว่าคนราศีกันช่วงนี้ทำอะไรก็โอ้โหโดดเด่นใช้ไรนะคะจะร่ำจะรวยจะปะล่ำปะเหลือได้ไม่ได้ค่ะนะคะแล้วก็มีโอกาสของการประสบความสำเร็จโดยเฉพาะไปดูเลขบ้านเลขรถไว้นะคะกับหมายเลขเจ็ดห้าค่ะต่อไปค่ะคนราศีตุลค่ะได้ไพ่ของคำว่า The Fool เขาบอกว่าวันวันนี้ราศีตุลทุนไม่อั้นโอ้โหรวยรวยรวยแน่นอนเลยค่ะจะประสบความสำเร็จอย่างแน่นอนนะคะกับหมายเลขสี่หกค่ะต่อไปค่ะคนราศีพฤศจิกได้ไพ่ของคำว่า The Star ช่วงนี้คนราศีพฤศจิกทำงานหลายด้านค่ะนะคะเร่งเขาเรียกว่าอะไรนะหาเงินหาทองงานร่ำรวยร่ำรวยนะคะกำลังจะมีชื่อเสียงโด่งดังละจะเป็นที่ยอมรับแล้วได้ไหมได้เช่นเดียวกันนะคะนะก็จะเป็นที่พึ่งของทุกๆคนได้กับหมายเลขหกเจ็ดค่ะต่อไปค่ะราศี ธนูค่ะได้ไพ่ของคำว่า The Moon ช่วงนี้คนราศีธนูอาจจะมีเรื่องเครียดเรื่องวิตกกังวลนะคะเรื่องเก่ายังไม่ทันไปเรื่องใหม่ก็มาอีกละอะไรหนักหนาเนี่ยอืมนะคะก็ระวังเรื่องการให้ร้ายป้ายสีซุบซิบนินทาได้ไหมก็ได้เช่นเดียวกันและถ้าถามถึงเรื่องของการเสี่ยงโชคก็ให้ระวังเกี่ยวกับเรื่องเลขเก่าจะกลับมาได้ไหมก็ได้เช่นเดียวกันกับหมายเลขหนึ่งเก้าค่ะนะคะต่อไปค่ะราศีมังกรค่ะได้หมายเลข อ่าอ่าอ่าได้ไพ่โอ้ชีวิต <laughs> ได้ไพ่ Wheel of Fortune เนาะพักหลังนี้สมองพักผ่อนน้อยด้วยอะค่ะแล้วก็เบอร์เบอร์นิดนึงเนาะ ก็ อ่า Wheel of Fortune คือไพ่กงล้อมหาสมบัติเจ้าชะตาจะมีเกณฑ์ของการเดินทางไกลไปนู่นไปนี่ได้ไหมได้นะคะจะประสบความสำเร็จได้ไหมก็ได้เช่นเดียวกันนะคะมังกรเนาะมังกรนะคะก็มีโอกาสของการเสี่ยงโชคได้อย่างโดดเด่นเลยกับหมายเลขสี่เจ็ดค่ะต่อไปค่ะ Justice นะคะคนราศีกุมค่ะเขาบอกว่าช่วงนี้เจ้าชะตาเป็นคนยึดมั่นถือมั่นเป็นคนที่ต้องเข้าไปแก้ไขปัญหาต่างๆเข้ามานะคะเป็นคนใจร้อนไหมใจร้อนค่ะนะคะก็ เป็นคนยึดมั่นถือมั่นเรื่องของความถูกต้องตรงๆผงๆว่าไปนะคะแล้วก็ ถ้าถามว่าเสี่ยงโชคแถวไหนก็แถวแถว สำนัก สถานที่ราชการนะคะกรมบังคับคดีหรือ อัยการผู้พิพากษา ศาลฎีกาอะไรอย่างเงี้ยค่ะจัดไปเลยค่ะกับหมายเลขเจ็ดสองค่ะต่อไปค่ะราศีกุม เอ้ยราศีมีนผู้ผิดค่ะราศีมีนนะคะได้ไพ่ของเขาว่า Tower ช่วงนี้ราศีมีนให้ระวังเรื่องของอารมณ์นะคะเรื่องของความใจร้อนบุ่มบามการตัดสินใจอะไรอย่างรวดเร็วได้ไม่ได้ให้ระวังด้วยจะส่งผลให้เจ้าชะตาเกิดความเครียดความวิตกกังวลและด่วนตัดสินใจอะไรที่มันง่ายๆและพังพินาศได้ง่ายด้วยเหมือนกันนะคะดังนั้นใจร่มๆนะคะนั่งสมาธิให้บ่อยๆจิตจิต อ่า อะไรนะจิตเป็นนายกายเป็นบ่าวนะคะอย่าให้กายมาเป็นนายละกันเนาะกับหมายเลขหนึ่งเจ็ดค่ะนะคะพูดไปหมดแล้วค่ะกับสิบสองราศีราศีไหนจะจับเงินล้านนะคะราศีไหนจะถูกหวยว่าไปเลยเนาะก็ให้รวยๆเฮงๆกันทุกคนค่ะนะคะวันนี้อาจจะต้องหมดแล้วค่ะสิบสองราศีนะคะแล้วก็สมาชิกท่านไหนที่อยากจะเข้า วี พี เพื่ออยากได้เลขเจ๋งๆอย่างอย่างหลายๆท่านที่อยู่ในกลุ่มของ วี พี นะคะก็วันนี้เต็มที่เลยค่ะเก้าสี่นานรวยกันแซ่บสะบัด สะบัดเลยนะคะประมาณนั้นก็ดีๆด้วยเนาะแล้วก็ เพียงแค่คุณบูชาหินหนึ่งเส้นนะคะอาจจะเป็นพี่ไหมเศรษฐี ความพิเศษของพี่ไหมเศรษฐีก็คือจะมีตัวเลขขึ้นคุณสามารถเอาตัวเลขตรงนี้ไปเสี่ยงโชคเพิ่มได้ค่ะนะคะหรือจะเป็นพี่ หินถูกหวยนะคะก็จะมีโชคลาภแม่แทงบนลงล่างแทงล่างขึ้นบนเฉียดไปเฉียดมาเอานี่ไปช่วยเสริมกำลังนะคะหนึ่งเส้นเนาะหรือจะเป็นพี่ Tiger Eye ค่ะพี่ Tiger Eye นี่ก็เขาเขาจะให้เรื่องคุณในเรื่องของเดชอำนาจบารมีนะคะหรือหยกน้ำผึ้งค่ะให้คุณในเรื่องของการเงินหมุนเวียนและความรักที่สมบูรณ์นะคะหรือจะเป็น Tiger Eye Tiger Eye <laughs> หรือจะเป็น เดี่ยวก็ได้ค่ะนะคะหรือว่าจะเป็นปีเสียเปลี่ยนสีค่ะ นะคะก็จะเปลี่ยนสีเมื่อ มีโชคลาภเกิดขึ้นนะคะหนึ่งเส้นได้ วี พี ของอาจารย์ต่ายห้างวดได้ส่วนลดอีก ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ได้สูตรหนึ่งฟรีหนึ่งสูตรใช้ได้ตลอดชีพค่ะสามเส้นคุณจะได้ วี พี ของอาจารย์ต่ายสิบห้างวดได้ส่วนลดอีก ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะคะได้ทั้งสูตรหนึ่งและสูตรสองค่ะนะคะอยากรวยอยากเฮงๆปังๆก็ลุยกันเข้ามาค่ะกับอาจารย์ต่ายหมอดูตาทิพย์เนอะมาติดต่ออาจารย์ต่ายที่หมายเลขนี้ได้เลยนะคะ ศูนย์ แปด หนึ่ง ห้า เก้า หนึ่ง ห้า เก้า แปด เจ็ด ศูนย์ แปด หนึ่ง ห้า เก้า หนึ่ง ห้า เก้า แปด เจ็ด เป็นทั้งเบอร์โทรและ ไอ ดี ไลน์ หรือจะติดต่อเบอร์ไลน์เดิมก็ได้นะคะ หก สาม ห้า เก้า หนึ่ง ห้า พิมพ์เข้ามาว่าขอดูรูปเดี๋ยวอาจารย์จะส่งรายละเอียดเข้าไปให้แล้วก็พิจารณาเลือกเอาว่าชอบแบบไหนยังไงนะคะหรือ อยากจะเสี่ยงโชคอะไรก็ว่าไปเนาะประมาณนั้นรวมถึงการอยากจะร่วมทำบุญตอนนี้มีบุญบุญหนักสักใหญ่ <laughs> นะคะที่วัดเขากวดเนาะอาจารย์ก็ไปร่วมเป็น เจ้าภาพด้วยนะคะประมาณนั้นในเรื่องของการหล่อหัวใจพระหลวงปู่ทวดนะคะเราจะมีดวงใจหนึ่งเดียว <laughs> นะไปรักคีรีบูลเนาะ ร่วมร่วมบุญกันนะคะก็หัวใจหนึ่งก็ สองหมื่น ค่ะนะคะถ้าเป็นเจ้าภาพใหญ่ก็ หนึ่งแสนค่ะ ใช่เปล่าอาจารย์ไม่แน่ใจเนาะลองต้องถามเจ้าเจ้าหลวงพ่ออีกทีหนึ่งอาจารย์อาจารย์ก็ทำเท่ากำลังที่ตัวเองทำได้เนาะแล้วก็ที่วัดระฆังค่ะก็ได้ถวายปัจจัยในเรื่องของการสร้างระฆังไปแล้วนะคะ หนึ่งแสนสี่หมื่น บาทเนาะ สร้างระฆังไปนะคะอยากมีชื่อเสียงค่ะนะคะอยากโด่งดังค่ะอยากรวยค่ะอยากเก่งค่ะอยากเฮงค่ะอยากอืมสุขภาพแข็งแรงด้วย <laughs> นะคะก็ลุยกันเข้ามาค่ะนะคะ ติดต่ออาจารย์ต่ายหมายเลขนี้เลยนะคะ ศูนย์ แปด หนึ่ง ห้า เก้า หนึ่ง ห้า เก้า แปด เจ็ด ไม่ว่าจะเรียนจะทำบุญจะเข้า วี พี อยากจะอะไรก็กุ้งกังกุ้งกังกุ้งกังเข้ามาค่ะนะคะนะแล้วเดี๋ยวอาจารย์จะตอบให้เนาะนะคะโอเคอาจจะใช้เวลาเยอะละอาจจะต้อง bye bye นะคะอ่าแล้วก็รบกวนค่ะช่วยกันกดไลค์กดแชร์และกดติดตามที่ subscribe กลิ้งๆนะคะเพื่อเป็นสัญลักษณ์เตือนว่าอาจารย์ต่ายมาแล้วนะคะวันนี้อาจจะต้องสวัสดีค่ะแล้วพบกันใหม่ในครั้งต่อไปกับอาจารย์ต่ายหมอดูตาทิพย์นะคะวันนี้บาย